ดีค่ะ มาพบกับ JK ในคลิปนี้นะคะ JK มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ รถมือสองค่ะทุกท่าน รถมือสองนะคะ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะได้ทั้งสดและผ่อนค่ะ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้เช่นกันนะคะ แต่ต้องมีเงินดาวน์นะคะ เครดิตดีก็ดาวน์น้อยหน่อย เครดิตติดแบ็คลิสต์ก็จะดาวน์เยอะหน่อยนะคะทุกท่าน แต่ก็จัดไฟแนนซ์กันได้ผ่อนชำระกันได้นะคะ เชฟโรเลต Aveo ค่ะ รถยนต์ปี 2011 เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีค่ะ เชื้อเพลิง 2 ระบบนะคะ เป็นเบนซินและ CNG โรงงานค่ะทุกท่าน ใช้ดีนะคะ CNG โรงงานนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ จอ JVC นะคะ 7 นิ้ว สีสันรอบคันก็สวยเงางามนะคะ ภายในนะคะทุกท่านสวยเลยนะคะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power นะคะ เบาะหนังสีดำค่ะสวยๆ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 99,000 บาทค่ะทุกท่าน ได้ทั้งสดและผ่อนนะคะ เครดิตดีดาวน์ 8,000 บาท ผ่อนเดือนละ 3,000 บาทนะคะ โดยประมาณนะคะสำหรับการติดแบ็คลิสต์นะคะ ต้องวางเงินดาวน์ถึง 19,000 บาท ส่งเดือนละ 2,000 กว่าบาท ระยะเวลา 4 ปีค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเงินสดเงินผ่อนนะคะ หรือเจรจาต่อรองราคานัดดูรถสายตรงไปได้เลยค่ะ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะคะคันนี้ พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เบอร์โทรผู้ขายนะคะ แอดมินใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ท่านใดที่หาไม่เจอแนะนำให้กดชื่อคลิปเลยค่ะ เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดต่างๆ จะเด้งขึ้นมานะคะ ให้ท่านได้ดูประกอบการตัดสินใจและโทรไปคุยนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ